อยากเปิดร้านขายรถยนต์ค่ะ
อยากเป็นเจ้าของสวนทุเรียนค่ะ
เป็นนักแคสเกมครับ
อยากเป็นช่างยนต์ครับ
โตขึ้นผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ
โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 4 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 401 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน บริหารโดย นายธีระทุศรีวัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธราทิพย์จันดี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ มีการบริหารและจัดการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้แนวคิดที่ว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยใช้รูปแบบการจัดการศึกษาที่มีทางเลือก 1 โรงเรียน 3 ทางเลือก ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สำคัญของโรงเรียน เพื่อเน้นการพัฒนาทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต เพื่อลดความเสี่ยงเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา พร้อมวางแนวทางให้เด็กที่หลุดออกไปแล้ว สามารถกลับเข้าสู่เส้นทางการพัฒนาตนเองได้ โดยไม่ย้อนกลับสู่วงจรเดิมซ้ำอีก ในการพัฒนาให้ความช่วยเหลือ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างภาคีเครือข่าย มีการบริหารจัดการที่ดีบนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนดีของสังคม โดยทางเลือกที่ 1 คือ วิชาการ ทางเลือกที่ 2 คือ วิชาช่าง ทางเลือกที่ 3 คือ วิชาชีพ เนื่องจากการพัฒนาผู้เรียนภายใต้แนวคิดที่ว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นอกจากนี้แล้วเรายังพัฒนาการเรียนการสอนเน้นรูปแบบ 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ ซึ่งเป็นการเรียนในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาได้อย่างเต็มรูปแบบ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายยศวัฒน์มณีกัน มาจากวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบครับ เป็นครูประจำแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง นะครับ ผมก็ได้มาสอนหลักสูตรระยะสั้นครับที่โรงเรียนคูเมืองนะครับ สอนนักเรียนระดับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับจำนวน 30 คน ครับในหลักสูตรระยะสั้นใช้เวลาในการเรียนประมาณ 75 ชั่วโมงนะครับ สำหรับนักเรียนที่เรียนจบนะครับ หลักสูตร 75 ชั่วโมงก็จะมีทางเราก็ทางวิทยาลัยเราก็จะมี เกียรติบัตรนะครับ เป็นเกียรติบัตรรับรอง สามารถนำเกียรติบัตรนี้นะครับ ไป เทียบโอนหน่วยกิตในกรณีที่นักเรียนนะครับ ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยที่ไหนก็ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคเนี่ยก็ส่งจบอยู่ ลำเพิ่น สี่โจะโจะโจะโซโลโลสี่ โจะสี่โจะสองสองสี่โจะสี่โจะสองสองสี่อีกหนึ่งรอบส่ง สี่ โอเค แล้วส่งจบแบบนี้
เป็นจั่งใดการ์ตูนเฮ็ดใบงานครูเฮ็ดได้บ่ ได้ เอออันใดเฮ็ดบ่ได้ก็ถามตาถามยาย จบสิจบม.3คือกัน ว่าแต่เฮ็ดใบงานที่ครูส่งมาให้เด้อลูกเด้อ
นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งของครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ ซึ่งแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่า ประสบผลสำเร็จในการดำเนินงานทางด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และความสามารถของนักเรียน ในด้านทักษะชีวิต ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ในสังคมอย่างมีความสุข ตลอดจนนักเรียนได้รับความคุ้มครองความปลอดภัยในด้านต่างๆจนได้รับการตอบรับจากพ่อ แม่ ผู้ปกครองชุมชน และสังคมทั่วไป ที่ได้ให้ความไว้วางใจในการส่งบุตรหลานอันเป็นที่รักมาอยู่ในการดูแลของโรงเรียน ซึ่งทั้งหมดนี้แล้วอยู่ภายใต้ผลผลิตของโรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์